เข้าสู่ช่องแดงชาแนล
ก้านแบบ
นะครับนะวันนี้นะครับ
สีขาวเหลืองเหลืองขาวเหลืองมันจะขึ้น
ไม่เชื่อเขาบังเรา
มาแป๊บเดียวทีนี้เราก็
เราเอามาเรามาบังเขาเรามาอยู่หลังเขาเอง
แล้วก็ไม่ให้น้ำมันเว้นให้น้ำพอมันโตเต็มที่เว้นให้น้ำมันก็จะออกดอก
เรามา เขาไม่ได้บังเราแต่เรามาอยู่ข้างหลังเขา
ติดหมาก
เดี๋ยวเราจะรอติดตามการประกาศ
ต้นไม้มันกลัวตายไง
อืม
มันจะออกดอกออกหมากก็เหมือนกับมันมีสังเคราะห์แสง
โอ้โทรศัพท์มันเต็มถ่ายอะไรไม่ได้ฮะ
แต่ตอนปลูกใหม่ๆต้องรดน้ำทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น
ได้แต่ไลฟ์สดตอนเนี้ย
พอมันขึ้นเรา ต้องการ การเจริญเติบโตเสร็จแล้วเราจะปล่อยให้มันเป็น ติดหมากติดดอกแล้วก็ รดน้ำลง
ก็ขอบคุณลุงพลนะคะที่มาเป็นกรรมการให้
ครับครับ ครับ
นะฮะใครรอลุ้นนะฮะว่าใครจะได้เงินรางวัลนะครับ
ท่าน นะ เดี๋ยวเราจะ
สามพัน บาทนะครับ
ได้ปรึกษากันหลังไมค์เนาะเดี๋ยวเรื่องเรื่อง
แต่ ของผมนี่
แจกรางวัลเดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดวันอีกทีหนึ่งนะคะ
เขาอยากได้
อ๋อไม่ใช่วันนี้เนาะ
ยังค่ะ
รอ รอ
ให้ลุ้นกันก่อน
อ่ายังไม่แจกรางวัลวันนี้นะครับ แต่ว่าให้ลุ้นกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นว่าตัวเนี้ยออกหมากกับตัวเนี้ยตัวไหนจะออกหมากก่อนกัน
หมักพริกแล้วเนาะ
ต้นบักพริกกับบักมะละกอนะครับ
มันสูงเท่ากันตัวเนี้ย พริกกับมะละกอสูงเท่ากัน
ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวก็โตค่ะ
อ้างแต่ปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยคอกคุณพ่อบินจะ
อ้างแต่ปุ๋ย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะลง
ถ้า ถ้าถ้าปลูกครั้งแรกแล้วแล้วถ้าเราปลูกหลุมกว้างต้นไม้มันจะโตไว พอดินมันแข็งสภาพอย่างเงี้ยแข็ง ถ้ามันปลูกแค่ พอตกตัดต้นมันก็โต กว้างแล้วปลูกช่องอากาศข้างล่าง
นี่นะครับ เอฟ ซี มาดูกันนะโอ้พริกก็ออกดอกแล้วนะครับนี่นะ ออกดอกแล้วเนาะ อร่อยละครับไปเอ้ยนี่นะครับ น้องเตี้ยเมื่อคืนไปนอนไหนเตี้ยเอ้ยฮะ เงียบเลยนะเมื่อคืนนะ เมื่อคืนเงียบเลยนะ อืม เมื่อคืนหายเงียบไปเลยนะ นะ ไม่ทักไม่ทายไม่ไปนอนไหนเนี่ยฮะ เตี้ย
ปรับปรุงดินบ่ สารปรับปรุงดินบ่
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยลุง
ปุ๋ยมูลไก่ค่ะ
กล้วยหอมเจ้าเนี่ย
กล้วยหอมเหรอ
เอาคือเอาเอาต้น
มาจากที่ไหนคุณ
เอามาจากบ้านลุง
เอาเหรอ
โค้งยังสิถือถือบ่
ใช้มีดมีดบ่
อืม
กล้วยหอม เอามาจากบ้าน
เรียกมา
ถ้าพูด
อ๋อนี่คือต้นกล้วยหอม
อืม
ก็คือว่าเอามา
นี่ครับเห็นไหมครับ
นี่กล้วยหอมนะครับสภาพของกล้วยหอมเนาะ
คือ ต้นกล้วยหอม
ไม่ได้ค่ะ
สภาพ
บ้านลุงพล
<chuckles> สภาพกล้วยหอมนะครับ นี่นะครับ มันกำลังจะแทงหน่อเนาะ
นี่เป็นต้นกล้วยจากบ้านลุงพลนะครับที่เอามาปลูก
เออ
มีดอะไรมีด
มาปลูกปลูกถูกไหม
ทำครัวบางๆ
ปลูกแบบกล้วย
นะ
ๆ นะครับ
นี่ค่ะ
ไม่ทำครัวต้องร้านป้าซอครับ
นะครับต้นกล้วยมาจากบ้านลุงนะครับ
อืม
ไอ้ถ้าพูดไปเอาอยู่
เออร้านมะกอก็ได้
เดี๋ยวลุงจะมา
อืม
อันนี้น่ะ
ทำวิธีให้ดูเนาะ นะการปลูกกล้วยนะคะ
โอ้ยถ้ามีหน่อกล้วยปลูกให้ดูเลยก็ได้หน่อกล้วย
อืม
เอามาก็มาขุดๆลงไม่ได้ไม่ได้ลงหลุมอะไรนะปลูก
โอ้ย
เอาดินเปล่าๆเลยนะ
เงินรับจ้าง คุณมา
หมูป่า
ชาวบ้านเนี่ย
ฟ้ามันมารับจ้าง
อันนี้นะกล้วย
นะคะตอนนี้
กล้วยไข่
ไผ่
แจ้งแดดมาก
กำแพงเพชร
อย่าปลูกนะกล้วยไผ่กำแพงเพชร ไม่ค่อยเห็นมันขึ้นมาปลูกแถวบ้านเขา
มันอันนั้นอันแมงกะบี้กับเอนเดอร์เอามาฝาก อืมก็เลยเอาลงดินไว้
ผม คอยปลูกตอนนั้นอยู่ข้างบ้านอ่ะ สูงคือต้นน่ะนะ
อืม
สูงมากนะ กล้วยไข่แพงเพชรอ่ะ
กล้วยไข่กำแพงเพชร
พอเป็นหมากจ้าแบบก็แปลกว่ามันย่ำเลยจะเป็นหมากผมกี้เพราะว่า
อืม
กล้วยไข่แพงเพชรนะลูกมันจะเล็กนะมันอร่อย
อืม
อืม
อ๋อตัดนะ
วิธีการ
นี่โอ
ปลูกกล้วยนะคะ
้นี่ค่ะ
ต้องตัดเฉียงนี้เนี่ย
ตัดเฉียง
ตัดเพื่อให้ให้มันแตกยอดออกมาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แต่เวลารดอย่าให้โดนแผลมัน
อืม
อืม
รดน้ำอย่าให้โดนแผลตัด
รดน้ำอย่าให้โดนแผลนะพี่เฟื่องบุญชูแผนกรดน้ำ
อือฮึ
จ้ะ นี่ค่ะตัดเฉียงมาก
โน่นนะฮะ
มันจะได้แตกออก
วิธีการนะฮะในการคือเป็นการ
คนหันนะที่ไหนล่ะ คนหันสะดือกล้วยตรงไหน
ดูแลกล้วยเนาะ
ครับ
ใครเป็นคนปลูก ตั้งตั้มมาปลูก
ไอ้
กูได้ปลูก
ไอ้ข้ามปลูก
หันสะดือกล้วยทั้งไหนบ้านเนี่ยที่บอกมึงนั่นน่ะ
หมายถึงว่าถ้าดึงกล้วยอยู่ทางใดกันเครือที่อยู่ทางนั้นมันบ่
ครับ สะดืออยู่ฝั่งเนี้ยมันก็จะออกไปอีกฝั่งนึง
อืม ต้นกล้วยนี่ก็ดี
อื้อฮือ สะดือกล้วย
นี่ค่ะ วิธีนะคะ
ดูยังไง ต้องดูสะดือ
อืม
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ด้วยเหรอ
อืม
วิธีนะคะวิธี
นี่
สะดือ
ส่วนที่ตัดออกจากต้นใหญ่
วิธีของการปลูกต้นกล้วยนะคะ ต้องเฉียงออกนะคะคน
มันหันไปทางไหนเราก็ตัดเฉียงไปทางนั้นนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เราตัดเฉียง
อ่านี่คือเป็นความรู้ใหม่ <laughs> ผมก็ไม่เคยปลูกกล้วยนะฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
ถ้าคนปลูกกล้วยด้วยกันเขาจะรู้
อ้าวแล้วอยู่ อยู่บ้าน
แฮม
แพม อ่า เขาปลูกกันยังไงอะ?
ไม่เคยเห็นการตอนปลูกก็เขาปลูกเสร็จแล้ว
แล้ว แต่ว่าเราไปนี่มันโตแล้ว
โตแล้ว
โอ้
ไปถึงว่าได้
อา
จับ
เออ
เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว
ดูจับดูก็จะเห็นสะดือตรงไหน
เหรอ คือเราไม่ได้ถามเขาเลยว่างั้นนะ ว่า ว่า ว่าเขาปลูกแบบไหนยังไง ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ถามเลย
อ๋อ
ตัดจากต้นต้นใหญ่อันที่มันแตกหน่อมานะ
จริงๆ การปลูกกล้วยเนี่ยมันต้องมีวิธีปลูกนะจริงๆไป
มี
อ๋อ
ปลูกแบบแบบแบบนี้เลยมันจะไม่ขึ้นครับ
แผลเราตัดแล้วก็เรียกสะดือมัน
ใช่ไหม
ทุกคนมีมาทำให้ใหม่นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตัดไปลายเฉียง
มันมีความรู้เยอะมาก
และเวลารดน้ำอย่าให้โดนตรงแผล
ตรงแผล
ครับ
ต้อง ต้องเอาปูนแดงมาทาตรงแผลมันไหมเนี่ย อา
นะฮะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นแล้วมันจะตายนะครับต้นมันจะตาย
อ๋อมันจะตายเนาะ
ไม่งั้นก็หาถุงมาครอบไว้
นี่นะครับ อา
กลัวโดนน้ำนะครับ
อ้อยเขาปลูกนี่บ่ ใครปลูกอ้อย
ไม่เคยปลูก
ปลูกลาบไปเลยก็ได้ตามันจะได้ขึ้นไว
ปลูกอ้อยใครปลูกครับ
อ๋อเหรอ
ปลูกนอน
เฟื่องบุญชูนะ เอฟ ซี ทุกคนโปรดได้ยินนะเฟื่องบุญชูปลูกอ้อยนะฮะลุงถามว่าใครปลูกอ้อย
อ๋อปลูกแนวนอน อ๋อนี่นะครับเนาะ
ไม่เคยปลูกค่ะลุง
ขึ้นต้นแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยแถวเนี้ยมันเป็นรากหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
อ้อยไปนี่นี่รากมัน
ก็เราก็เพิ่งรู้นะเพิ่งได้ความรู้
อา
เพราะฉะนั้นปลูกกับปลูกนอนเลย
ต้องรู้จาก
อ๋
จาก
คุณก็วางนอนไปเลยแล้วก็ผมบางๆอ่ะ
อ ครับผม
พอหน่อมันแตกขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
ไปดูข้างบ้านหมดไหมมันอ่ะ ข้างห้องน้ำน่ะ
อืม
ผมก็วางนอนลงมันก็งอกเลย
ต้นอ้อยเขาต้องวางนอน
เครื่องไม่ค่อยยอมรับ
บ้านนานุเขา
นะครับวิธีการแต่งเนาะ ดีนะครับ ลุงก็บอกอยู่วันนั้นนะมาเรียบร้อยปลูกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยล่มทิ่มตา
เออ
มาดูแล้วปลูกเรียบร้อยแล้วบ่
เออมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าต้นโตประมาณนี้ก็คือ เล็มแค่ข้างนอกออกนะครับ ตัดแค่ข้างนอก
นี่นะครับ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับเนาะ
ออก
นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ